หยุด อย่าขยับ ไอ้เด็กสามคน งั้นแกจะโดนยิง เฮ้ยเพื่อน ฉันซื้อของเสร็จแล้ว ฮะ โอเคเพื่อน มันตายแล้ว โอเคเพื่อน พวกเรา กระดูกหัก ช่วยฉันด้วย ฉันกระดูกหัก ไปโรงพยาบาล โอเคเพื่อน ฉันกลับมาแล้ว เมื่อกี้ฉันไม่ได้ปูนนะ หมอฉีดวัคซีนให้ฉันอะ วัคซีนอะไร วัคซีนสีดำ นั่นมันวัคซีนอมตะนี่หว่า อะ วัคซีนอมตะ ใช่ ฉันฉีดไป ฉันเป็นคนสร้างมันขึ้นมา และก็ให้คุณหมอฉีดให้ฉัน ฮะ แสดงว่าฉันก็ไม่มีวันตายแล้วสิ จริงด้วย ฉันตายแน่ ไหนบอกว่าฉันมาตายไง ไอ้โง่ ไปโรงพยาบาลต่อ โห ตาย มันคือเครื่องฆ่าโจร ยิงตัวกูไม่เข้า รูด ทำอะไรไม่ได้เลย ไอ้เครื่องฆ่าโจร โอ้โห 13 นาทีต่อมา เพื่อนเล่นเกมอะไรอยู่ ยุงอยู่ แล้วทำไมเล่นเกมไม่ใช้มือเล่นจริงด้วย แพ้แน่แพ้แพ้แพ้ แล้วเมื่อกี้นายเล่นเกมอะไรอยู่ นายแพ้แล้ว Elden Ring ได้ยินแล้วเพลงบอสเข้ามาถึงหู
แค่เอาผ้าห่มไปซักก่อนนะ ไปจ้างไปให้ร้านเขาซักให้ก่อนนะ
ห้ามเล่น Elden Ring ไปโรงพยาบาล เห็นไหมเนี่ยนายกระแทกหัวฉันเอาเข้ามาติดเกาะเลย เดี๋ยวฉันกลับไปกัน กลับไปพร้อม ริ้วรอย
ให้ไปเช่าหมูไปซักก่อน อืม อืม โอเคโอเค
โห เคยนั่นศพใครวะไอ้ศพไอ้ส้มนี่วะ โอ้ย เอ็นนะ นี่ นี่ เวียนหัว นี่แน่ ถึงแม้แต่ขาฉันจะขาดก็ฉันก็เลย นี่ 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 แตก ฉันเล่น Elden Ring เท้า ใช้เท้าเล่น ชนะแล้วชนะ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  ระหว่างก่อนที่จะชนะบอสตัวสุดไม่คมอย่าลงน้ำ คม ไม่ คม จมน้ำไปแล้ว ฉันยังไม่ตาย แต่ขาฉันขาด โปรดติดตามตอนต่อไป